ห้ามกักเด็ดขาดเวลารู้ไหมว่าทำไมเขาเป็นคนที่ทุกคนชอบบอกว่า พอทำออกมาแล้วจริงๆอ่ะพอทำออกมาแล้วทำดีมากเพราะเขาไม่เคยกักเลยเว้ยในแต่ละครั้งแบบเวลาซ้อมเขาอาจจะกักเลยแต่เวลาจริงปุ๊บ เขาใส่แบบไม่ยั้งโดนด่าว่าเกินไปก็ช่างแต่เขาใส่ไม่ยั้งจริงๆ อืม
ทำไมมันหนาวจังวะ หนาวปะ หนาวไหม
หนาวตอนเช้า
ตอนนี้ก็หนาว
เขาหนาวตอนเช้า หน้าเขาบวมมากเลยเมื่อคืนกินเยอะ
หนาว
ขึ้นเวที
เออโอเคใหม่เอาใหม่ one two three go ไป เยี่ยม นี่ก็บังจัง นี่อะเต็กเต็กเต็ก
น่ารักมันเป็นอะไรของไม่รู้จัง
มัน
มันน่ารัก
นี่พี่ชมชมอย่างนี้ยังไงอยู่
ไม่ใช่เห็นแบบ
โอ้ขาอ่อนเลยโหไม่เคยมีใครชมผมเลยชีวิต ใช่เหรอเมียด่า
แต่ดีนะเราชอบเราชอบพวกเนี้ยนะแบบไอ้อะไร
เอออย่างมันฮะ
นี่โหท่าหรอ ตึกตึก
เออมันแล้วมันก็ยักขายักละยักยักอ่านั่นแหละ ตอนตอนแค่ที่ครูเปาพูดทำไม่ได้หรอกพวกเราทำกัน
เออทำเดียวได้เลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเคเอาตั้งแต่แรก
ระวังโดนหมัดแล้วนะ
one two three ตืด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 โอ้ yeah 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 ไป เล่นเล่นเล่น ไปขวาหน่อยเยี่ยมเออ
โอ้ย
เยี่ยมโอ้โห
เจอให้ฉันตายโอ้ยฉันเหงาจะตายเธอมันเลี้ยวแล
ในอันไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care หรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกัน
จะเป็นไรแล้ว
ฮะ
จะเป็นไรแล้ว
เนี่ยเป็นเป็น
เป็น มองหน้าดิ
โอเคนะครับ
มองหน้าดิ
เจอ
เครียดเหรอ เครียดหรือเปล่า
แค่อะไรยิ้มงี้
ไม่เครียดหรอกหมวย เขารู้จักเธอมากี่กี่ปี
กี่ปีเหรอ
เขารู้จักเธอมานานเขามองเขาก็รู้แล้วเป็นไรไม่ต้องเครียดรู้เปล่า รู้เปล่า
น้องน้องทำไวไปมันเลยไม่เข้าจังหวะฮะ เอาใหม่นะคือจังหวะจริงมันจะเป็นอย่างนี้นะเล่นจังหวะ one two three four เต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 
ทำให้เต็มที่รู้เปล่า
เร็วไป one two three
เขารู้ว่าเธอทำได้ไม่ต้องเครียด
พอ
ถอดรองเท้าเต้นได้ไหม
ตลก
ไม่ถอดรองเท้าเต้นจะทำได้
ไม่เกี่ยว
มันเจ็บมากอะ
เดี๋ยวพี่กุ้งเขาน่าจะเอามาเปลี่ยนให้
คิดว่าไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะแต่รู้ว่าเจ็บมากเหมือนแบบ เหมือนโดนแกล้งไงไม่รู้
เหมือนโดนแกล้งนี่ เหมือนโดนแกล้ง
เอาไปเอาไปเออ ท่องตลอดเลย เพราะเรามันเลยดูไม่ค่อยเพราะเพราะว่าเรา
เก่งไว้เก่งไว้เก่งไว้
เราเพลงช้าลงไง
เออ ความเครียดรู้เปล่า เราเครียดก็มองหน้าเขาดิ
โหเครียดหนักเลยอะ
One two three four
ไม่คือตอนแรกหมดแบบ โอเคแล้วไงกับชุดกับรองเท้าคือไม่เครียดเรื่องนั้นเลยอะ
จมูกเป็นอะไรสิว แล้ว
พอเปลี่ยนปุ๊บเท่านั้นแหละ
เปลี่ยนอะไร
รองเท้าชุด
ทำไมเขาไม่เปลี่ยนล่ะ
พอเปลี่ยนชุดไง
ทำไมต้องเปลี่ยนอ่ะ
เขาบอกว่าชุดที่เอามาตอนแรกบอกว่ามันดูน่ารัก มันดูน่ารักเด็กๆไปแล้วเขาบอกว่าอะไรที่มันดูเด็กๆมันจะทำให้คนดูมองว่ามันมันไม่มีคุณภาพ เหรอปะ
ใครเป็นคนบอก
พี่เล็ก
เครียด
แล้วคือรองเท้า
อย่าไปเครียดหน่อย เราใส่แค่แป๊บเดียวเต้นเพลงเดียว
เนี่ยแล้วไม่ไม่ใส่ขึ้นซ้อมได้ปะล่ะ มันเจ็บอ่ะ
ก็ใจดีๆ
มันทีเดียวที่ไหนวนกี่รอบมันเนี่ย
ทำไมเถียงยังอ่ะ ไม่เถียงยังอ่ะ
ก็จริงๆก็กะ
เมื่อกี้ก็บอกว่าอย่าเถียงอย่าเถียง
ก็ตอนแรกก็กะจะใส่เออทีเดียวขึ้นเลยนี่ที่รอบรอบเนี่ยซ้อมเนี่ย เทปขาหัววนไปวนมา
ไปหาเทปมาใส่ไปหาเขาเรียกอะไรพลาสเตอร์มาติดปะ
ไม่มันไม่ได้กัดมันเจ็บมันบีบ มันไม่ได้กัดแต่มันบีบ
กุ้งข้างหน้ามีสำรองให้ใช่ไหม
ลองคุยพี่กุ้งเรื่องนี้
คือตอนแรกพี่กุ้งถามว่าคู่เนี้ยใส่เพใส่ payphone โอเคไหมตอนแรกหมวยบอกแล้วว่าโอเคเพราะ payphone มันแค่เดิน อืมไม่คิดว่าต้องใส่เต้นด้วย
พร้อมกันนะ บายทุกคนสู้
พี่เบียร์
ลองสิจ้านะ
หนูต้องใส่รองเท้าขึ้น
จ้า ลองสิจ้า
one two three go
ตึ๊ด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 
sixty-two โคตรฟิตอะบอกไว้ก่อนเลย
นี่อยู่ตรงนี้
อย่าดูถูก sixty-two ผมไอ้ sixty-two ผม one two three go
sixty-two ผมฟิตสุดละ ดูสิเนี่ย นี่มาแล้ว
โอเค โอเคนะเพลงช้าหน่อยมะ
เป็นนี่หมดเจ้าเนอะ
เน่ถ้าเวลาไม่มีเสียงห้ามทำ
อ้าวเหรอครูก้องบอกให้ทำอ่ะ
เวลาจริงเหรอ
ครูก้องบอกให้ทำไปเลย
ครูโรบอกว่า
คือถ้าไม่มีเสียงไม่ทำแต่มันไม่ได้มีเสียงคืออันนี้คือ
ต้องแบบนี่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 อย่างนี้เลยอ่ะห้ามทำ
เขาบอกให้ทำจนเสียงแตกแตกหาย ไม่ได้ทำไงก็หาย
เหนื่อยเหนื่อยกว่าเดิมไหม ร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อย
น้ำตานั้นก็ไหล ออกมาไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ
พี่ทำแล้วมันเสียงแหบอ่ะ อย่าทำเลยถือว่าเดี๋ยวเสียงมันเสีย
พี่ก็เคยคิดอย่างนั้น พี่ก็เคยคิดว่าเสียงนี้มันแบบมันห้ามทำ
เน่พี่ลองพูดเน่
เน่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 เนี่ยครูบอกว่า
พี่หลบดิพี่หลบดิ
เขาไม่ให้หลบ
หลบ
แล้วเขาไม่ให้หลบ
เขาให้หลบถ้ามันไม่ได้
เขาไม่ให้หลบ
จริงเหรอ
ครูบอกให้เอาเสียงเนี้ย ให้มันยืดยืดคอเลย
ไม่
เจ็บมัน
ลองก็ลองไม่รู้อ่ะ
เน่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  เน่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 
ไม่ทอดทิ้งกัน อยากจะรู้ จะมีไหมแดงอ่ะ เมื่อคืนเต็มเลยต้องทาครีม
อยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้าย
ไม่รู้จะเจอเมื่อไหร่ ไม่รู้จะเจอเมื่อไร ก็เฝ้าแต่ถามก็ได้แต่ถามเธอ
จะมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิต ของฉันเธอคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกันอยากจะรู้ จะมีไหม สักใจเธอได้เจอเธอ อยากรู้เธอคือใคร
คือของใครนะ
ที่จะเป็น
แล้วนี่คือ
เอาออกไปแล้วเนี่ย
คืออะไรวัดวัดคืออะไร
ก็ที่แล้วไงที่ใช้กับเครื่องทูบิยอน
มันเป็นคนที่เสียงเพราะมาก
ใช่
แต่ว่ามัน มันยังขาดอ่ะ
เพลงนั้นจริตสู้พวกคุณไม่ได้เลย ไอเพลงแต่ว่าแต่ว่าออกมาดีมาก
หน่วงชอบพี่น้ำไม่จริงโคตรเท่เสียงไม่โคตรมีเสน่ห์ จริง
แต่ท่อนบิดแพ้เอมนะท่อนบิดเอมโหดจริง
สุดยอด
ไม่เคยเสียงตกเลยอ่ะ
เสียงแบบแม่งมีแบบโหฟังแบบ
เขาเรียกมาดีอ่ะ
ตอนแรกเขาให้บิดไอ้จักรจันทร์สู้พี่เอ
บิดเนี่ยเหรอ
มันอะเสียงเพราะแต่มันไม่ดัน มันไม่ออกไม่รู้
ไม่เชฟมันยังไม่เยอะ จัด
พี่พาไปกินเชสเตอร์กิวน้องเลยมีเชสเยอะ
พูดนะครับพูดนะครับ อย่าพูดนะครับไม่มีตอนเตอร์ครับ พูดไม่ได้นะใจเย็นนะ
ต้องพาไปกินอะไรซีอะไร
ซีพีโห
ไก่ไก่ย่างเทริยากิ
เออโหจันพูดอะไรโห
บอกจริงจังแล้วไม่เอาเล่นไปละเพลงนี้ดีกว่า
จริงจังเลยว่า
เรามั่วเอา
ก้อนหินละเมอ
หยีเอา
เนี่ย ก้อนหินละเมอหินละเมอ
ต้องสูงอะเลยปัดเด็กก็สูงกัน
อันนี้คือตอนสี่สิบนาทีอ่ะ
จริงเหรอทำไมมันนานจังอ่ะ
มันกล้ามเนื้อมันกล้ามเนื้อเสียงมันไอ้นี่
คืออยากได้คืออยากได้นานๆมากอ่ะอยากอันเก่าคือชอบอันเก่ามากเลยอันนั้นที่ห้าสิบนาทีอ่ะ คือแบบ
มันไม่เหนื่อยมากอันนี้
มันยี่มันยี่สิบนาทีไม่เหนื่อยอันนี้ก็ไม่เหนื่อยคือห้าสิบนาทีชอบมากคือแบบ
เสียงเปิดเลย
ทำแล้วคือเพลินอ่ะ
เจมาทำได้เยอะสุด
เห็นนะคือทำทุกเช้าเลย
สี่สิบห้าสิบไม่แบบไม่ไหว
ทำทุกเช้าอ่ะคือโคตรชอบอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวนี้คิวไม่ได้ทำเลยเพราะมันแบบมันน้อยอ่ะ
แต่ทำต้องมีเสียงเลยนะ
รอบสิบหกนาที
คิวยี่สิบ
แล้วทำสองรอบ
ใครที่ซ้อมมากินข้าวเลย
อะไรครับ
ใครที่ซ้อมไปกินข้าวเลยครับซ้อมเสร็จแล้วหกคนอ่ะ
เพิ่งกินข้าวเมื่อกี้นะพี่เมื่อกี้ ต่อ
เพลงนี้เพราะ
ร้องไม่เป็นอ่ะ
ตาทุกคนกินข้าวกัน ทุกคนไปกินข้าวกันก่อนไปกินรองท้องไปก่อน
พี่
เช้าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอ blocking เฮ้ยเดี๋ยวไปปลุกไปปลุกของคิวต้องซ้อมต่อ
ไปประสานพร้อมไหน
ไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อน
ไปไปไป
คอนที่ด้วย
กินข้าวกันน้ำไปกินข้าว
เจอเดี๋ยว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 เดี๋ยว
แต่ตอนสว่างแต่
ก็ลองสิจ้านะจ้ามันจะไปยากอะไร
สักที ก็ลองนะดูนะจ๊ะ
กินข้าวก่อนเร็วเดี๋ยวซ้อม
กินข้าวกินข้าว
นี่ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินเขาซ้อมเขาต้องรอซ้อมก่อนไม่ใช่หรอ
โหปลุกไหมเนี่ยโหที่ผมกลาง
กินหมดก่อนนะ
เฮ้ย
พี่เบียร์
เสียงไม่มีแล้วนอน
น้ำ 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 น้ำเขาบอกให้คนที่ซ้อมเสร็จแล้วไปไปกิน
F ก็โอเคแล้วตอนนี้
F เหรอ
ใช้ได้แล้วจากปกติ E แปดแล้วพวกนี้ E ปอนนี่ประมาณนี้นี่มัน
พี่เปิดดิพี่ปิดมันอ่ะ
เปิดแล้ว อันนี้แบบว่า อย่าอย่าให้เสียงนี้ดูนะมันจะมีอย่างนี้นะ ไม่เอา
มันต้อง
เอาใหม่
มา มาไม่ทำไม่ได้มันมันต้องเป็นสเกลอ่ะ
วันนี้ทำไม
เนี่ยตอนนี้
F แปด F แปด
It's amazing how you can speak right to my